สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ Binance นะครับได้ส่งอีเมลมาน่าจะ confirm เกือบทุกคนนะครับเพื่อนผมก็เลยเอามาบอกกับเพื่อนๆก่อนนะครับ เพื่อนๆลองเข้าไปหาดูนะครับว่าเขาส่งอะไรบ้างนะครับเขาบอกว่า เพื่อนชาว Binance นะครับที่ Binance เราประเมินก็ผลิตภัณฑ์และบริการของเราอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สอดคล้องกับระเบียบข้อบังคับใช้ในท้องถิ่นด้วยเหตุนี้เราจะหยุดการสนับสนุนภาษาไทยนะครับผมโดยมีผลตั้งแต่วันศุกร์นะครับ หรือว่าวันนี้นะครับผมเวลา 06 น นะครับผม UTC 2 PM UTC 8 นะครับผม <coughs> เราเข้าใจดีว่า นี่ไม่ใช่ข่าวที่น่ายินดีสำหรับผู้ใช้ชาวไทยนะครับ ของเราและเรารับรองกับคุณภาพ และเรารับรองกับคุณว่าเรากำลังทำงานอย่างขยันขันแข็งกับหน่วยงานกำกับดูแลในท้องถิ่นเพื่อแก้สถานการณ์นะครับผม เพราะเป้าหมายของเราคือการสร้างระบบนิเวศที่ยั่งยืนเกี่ยวกับเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับผมและก็สินทรัพย์ดิจิทัล และจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานกำกับดูแลในท้องถิ่นในการทำเช่นกัน เรากำลังทำงานอย่างขยันขันแข็งกับผู้นำในท้องถิ่นเพื่อจัดการกับข้อกังวลที่โดดเด่นที่พวกเขามีเกี่ยวกับอุตสาหกรรม นอกจากนี้เรากำลังร่วมมือกับสถาบันที่เหมาะสมทั้งในประเทศไทยและทั่วโลกนะครับ เพื่อพัฒนากรอบการกำกับดูแลที่คล่องตัวยิ่งขึ้นสำหรับอุตสาหกรรมที่ให้การปกป้องที่ดียิ่งขึ้นสำหรับผู้ใช้นะครับทีนี้เป็นนะครับเพื่อเป็นการเตือนความจำ Binance ไม่ได้ดูแลโทรเลขอย่างเป็นทางการ หรือช่องทางสื่อสารออนไลน์อื่น ๆ ในประเทศไทยนะครับผม ทีนี้เป็นคำเตือนนะครับผมคำเตือนความเสี่ยงก็คือการซื้อขายคริปโตมีความเสี่ยงนะครับโปรดระมัดระวังนะครับผมก็จะพยายามอย่างเต็มที่ในการเลือกคุณภาพสูงจะไม่รับผิดชอบต่อการขาดทุนของท่านต่อการเทรดของท่านของคุณนะครับ ประมาณนี้โอเคนะครับเขาส่งแล้วว่าก็จะหยุดให้ยุติยึดให้บริการที่เป็นฟังก์ชันภาษาไทยนะครับแสดงว่าถ้าเราเข้าไปเทรด Binance เราจะเป็นภาษาอังกฤษก็เพื่อนๆเรียนรู้กันนะครับผมก็นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ทุกคนคงทราบแล้วหลายวันก่อนที่เขาแจ้งมาแต่วันนี้ก็คือ confirm เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆคิดกันเอาเองนะครับ ที่เขาส่งเมลมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะเอาเราไม่เอาเขาหรือเขาไม่เอาเราหรือว่าเขากำลังปรับปรุงอนาคตนะครับ ถ้าเกิดอะไรชัดเจนมากขึ้น ก็อาจจะปรับตัวหรือไม่ก็อาจจะยอมรับมากขึ้น ไม่ว่าจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ ฝ่ายฝั่งนู้นหรือฝั่งเรานะครับ ก็แล้วแต่นะครับมุมมองไม่ว่ากันนะครับผมเป็นเพียงแค่เอาข่าวสารมาสื่อนะครับ พูดมากไม่ได้ครับผมโอเคขอบคุณครับผมสวัสดีครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรบ้างครับผมเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรบ้างก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมนะครับขอบคุณทุกคนครับผม เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรบ้างครับกับข่าวแบบนี้ครับผมสวัสดีครับ